นี่เราก็มาอยู่ที่บูธของวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมนะครับ ก่อนอื่นต้องมาทำความรู้จักกับน้องๆที่เป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ก่อนเลยนะครับ ครับ
ครับผมอภิสิทธิ์มณีน้อยครับ
ครับ
กิตติศักดิ์ ผ่องใสครับ
จากวิทยาลัย
จากวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมครับ
อ่า ก่อนอื่นพี่มองเห็นชิ้นงานน้องเนี่ย พี่อยากทราบว่าชิ้นงานน้องเนี่ยมีชื่อว่าอะไรครับ
เครื่องซอยมะพร้าวเอนกประสงค์แบบสามรูปแบบแบบแคปซูลครับ
อืม ครับผม น้องได้แนวคิดหรือแรงบันดาลใจอะไรครับ ที่ทำให้น้องต้องสร้างชิ้นงานนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ชิ้นนี้ขึ้นมาครับ
เป็นเป็นนวัตกรรมต่อยอดมาจากของรุ่นพี่ครับ
ครับ
เพื่อลดขนาดและลดราคาลงครับ
ครับ
ครับผม
ครับผมแล้วเครื่องตัวเนี้ยมันมีวิธีการทำงานที่ซับซ้อนไหมครับ
ไม่ซับซ้อนครับ เป็นง่ายๆครับ ควบคุมด้วยมอเตอร์ครับ ระบบไฟฟ้าครับ ทั้งหมดเลยครับ
ครับผมมันอ่ามีวิธีการทำงานขั้นตอนยังไงอ่าลองช่วยแสดงให้พี่ได้ดูทีได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ครับเชิญเลยครับ หยิบมะพร้าวมาก่อนเลยอ่ารูปแบบที่หนึ่งคือ
มะพร้าวแผ่นครับ
มะพร้าวแผ่นนะครับอ่ะเรามาชมรูปแบบที่หนึ่งกันเลยนะครับอ๋อนี่คือจะออกมาเป็นอ่าลักษณะนี้นะครับที่ได้ออกมามะพร้าวแผ่นนะครับ แล้วลักษณะที่สองล่ะครับ
เป็นมะพร้าวเส้นแบบนี้ครับ เป็นมะพร้าวเส้นครับ
ครับอืมครับผมแล้วขั้นตอนสุดท้ายล่ะครับ
เป็นมะพร้าวท่อนสำหรับทำเมี่ยงคำครับ
ครับอืมครับผมครับอ่าพี่อยากจะถามว่าอ่ากลุ่มผู้ที่จะได้ประโยชน์กับเครื่องเนี้ยคือคืออ่าผู้ที่นำไปใช้เนี่ยคือได้แก่ใครครับ
คือกลุ่มแม่บ้านกลุ่มผู้ผลิตสินค้าครับ โอท็อปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์อย่างนี้ใช่ไหมครับ ครับ ถ้าเกิดมีผู้ที่สนใจอยากจะติดต่อนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของน้องเนี่ย ไปทำการผลิตเป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์อะไรประมาณเนี้ยครับ ต้องติดต่อน้องได้ที่ไหนครับ
ติดต่อได้ที่วิทยาลัยเทคนิคนครปฐมได้เลยครับ
ครับผมสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับสำหรับวิทยาลัยเทคนิคนครปฐมนะครับที่มาให้สาระความรู้เกี่ยวกับเรานะครับ ขอเชิญชมนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่บูธต่อไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ